สวัสดีครับผมช่องคาราแคทคลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง d e ดท in a week เป็นหนังปี2018จะเกิดอะไรขึ้นผ่้ชายคนหนึ่งพยายามจะฆ่าตัวตายนับ10บรอบแต่ก็ไม่สำเร็จเขาเลยจ้างมือปืนให้มาฆ่าตัวเองถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่วินเลียมชายผู้ที่ต้องการจะจบชีวิตตัวเองลงโดยการกระโดดสะพาน เขายืนคุ้นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงก็ไม่สําเร็จสํานักพิมพ์ไม่แม้แต่จะอ่านต้นฉบับของเขาที่ส่งไปหรือใครสักคนที่จะอยู่เคียงข้างเขาในเวลานี้ก็ไม่มีเขาเอาแต่ถามตัวเองว่าเราเกิดมาทําไมมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรจนในวินาทีที่เขาตัดสินใจจะปล่อยมือออกจากราวจับสะพานก็มีเสียงของชายแก่ดังขึ้นจากด้านหลังของเขาเขาถามวินเลียมว่ามีอะไรให้ช่วยไหม วินเลียมตอบว่าอย่ามายุ่งกับเขาได้โปรดปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวชายคนนั้นจึงยื่นนามบัตรให้กับวินเลียมซึ่งเขาก็รับเอาไว้เพื่อให้ชายแก่คนนั้นรีบๆเดินจากไปจากนั้นวินเลียมก็ตัดสินใจใปล่อยมือทิ้งร่างของตัวเองลงไปในแม่น้ําแต่มันก็ไม่สําเร็จเมื่อมีเรือยอทขับลอดใต้สะพานมารับตัวเขาได้อย่างพอดี และนั่นก็เป็นหนึ่งในอีกสิบครั้งที่วินเลียมล้มเหลวในการฆ่าตัวตายหลังจากที่รอดชีวิตมาได้วินเลียมก็ได้ไปที่ทํางานเพื่อปรับทุกข์กับหัวหน้าของเขาและงานหลักของเขาก็คือเป็นไลฟ์การ์ดที่สาวายน้ําขอช่วยเหลือชีวิตคนอื่นๆที่ประสบเหตุจมน้ําแต่หลังจากที่หัวหน้าได้รับรู้ปัญหาของวินเลียมทั้งเรื่องงานเขียนที่ไม่สําเร็จและการคิดจะฆ่าตัวตายหัวหน้าของเขาก็ได้ขอให้วินเลียมพักงานเพื่อให้เขาได้ใช้เวลาและความคิดกับตัวเองมากขึ้นแต่ วิลเลียมรู้สึกดีขึ้นเมื่อไหร่ก็าสามารถกลับมาทำงานได้เสมอวิลเลียมกลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกที่หมดหมองเมื่อเขามองไปข้างนอกหน้าต่างก็เห็นกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีเพื่อนมากมายกำลังสนุกกันอยู่ซึ่งต่างจากเขาที่ไม่มีเพื่อนเลยสักคนเขาจึงหยิบนามบัตรที่ชายแก่มอบให้กับเขาขึ้นมาในนั้นมีเบอร์ติดต่อของเลสลี่มือสังหารพวกเขาทั้งสองได้นัดเจอกันในวันลุขคืนที่ร้านกาแฟเพื่อตกลงทำสัญญากัน และสัญญาที่ว่านั่นก็คือการรับจา้างฆ่าและคนที่วินเลียมต้องการจะให้เลสลีย์สังหารก็คือตัวเขาเองเลสลีย์นั้นเป็นนักรับจ้างฆ่าสูงอายุที่จะเวนไปตามสะพานภูเขาหรือยอดตึกสูงหาผู้ที่กำลังคิดสัน้นและเสนอวิธีการตายในรูปแบบอื่นๆให้กับพวกเขาวินเลียมเล่าว่าเขาพยายามที่จะตายมาแล้วหลายครั้งแต่มันก็ไม่สำเร็จและเขาก็ไม่อยากเลือกทางเลือกที่รุนแรงน่ากลัวหรือโหดร้ายเขาแค่อยากจะตายไปเฉย เลลี่ได้เอาเอกสารวิธีการตายในรูปแบบต่างๆมาให้กับวินเลียมเลือกและวิธีที่ถูกใจวินเลียมก็คือการตายอย่างฮีโร่โดยเลลี่จะจัดฉากว่ามีเด็กชายกำลังจะถูกรถบัสชนทันใดนั้นวินเลียมก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วยเด็กชายเอาไว้ได้ แต่เขาก็ถูกลดบัตรชนจนเสียชีวิตยพยาบาลสาวแสนสวยที่มาปั๊มหัวใจเขานั่งร้องไห,ห้ให้กับความกล้าหาญของวินเลียมส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์จะปรบมือให้กับวินเลียมกับการเสียสละในครั้งนี้แต่ติดอยู่ที่ว่าค่าใช้จ่ายในการจัดฉากนั้นสูงเกินกว่าเงินที่เขามีวินเลียมเลยเลือกวิธีสุดท้ายที่เลดลี่พอจะลดราคาให้ได้บ้างก็คือการยิงวินเลียมที่หัวโดยเลดลี่สัญญาว่าเขาจะทําโดยไม่ให้วินเลียมรู้ตัวด้วยซ้ํา ถ้าตกลงตามสัญญาวิลเลียมต้องโอนเงินเข้าสมาพันนักฆ่าเพื่อเป็นตัวกลางแต่ถ้าภายในหนึ่งอาทิตย์ถ้าเลสลี่ทำงานไม่สำเร็จจะถือว่าล้มเลิกสัญญาและเงินจะถูกส่งคืนให้กับวิลเลียมและเมื่อวิลเลียมมั่นใจว่าเขาจะได้ตายสมใจจริงๆเขาก็ตกลงทำสัญญาค่าเป็นเงินทั้งหมด2,000ยูโรก่อนที่ทั้งคู่จะจากกันเลสลี่บอกว่าหลังจากที่เขาโอนเงินงานจ้างจะเริ่มในทันที จากนั้นเลดลี่ก็เดินทางมายังสมาพันธ์นักฆ่าเพื่อส่งมอบเอกสารของวินเลียมเหมือนว่าเลลี่นั้นจะเป็นนักฆ่าที่แก่จนตกกระป๋องเพราะฝีมือในการทํางานของเขาลดลงตามอายุโชคดีที่งานที่เขารับจากวินเลียมเป็นงานสุดท้ายตามเป่าก่อนที่จะตัดยอดคัดพน,นักงานออกพอดีทําให้เขายังสามารถทาอาชีพนักฆ่าต่อไปได้และนักฆ่าที่ติดอันดับของเดือนนี้ก็คือไอแวนเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่ทํางานสําเร็จเยอะจนเกินกว่ากระดานจะสามารถบันทึกเอาไว้ได้ จากนั้นเลดลี่ก็เดินทางกลับมาที่บ้านเพื่อทานอาหารค่ากับภรรยาของเขาเขามีชีวิตที่ปกติเหมือนคนท,ทั่วไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงนกตามภาษาคนแก่ระวางแผนที่จะไปเที่ยวรอบโลกหลังจากเกษียณอายุกลับมาที่วินเลียมหลังจากที่เขาเพิ่งโอนเงินค่าจ้างไปเขาก็เริ่มเขียนจดหมายลาเนื้อความในนั้นเขียนเอาไว้ว่าเขาใช้ชีวิตมามากเกินพอแล้วมันเต็มไปด้วยความเครียดต่างจากความตายที่เขาจะได้หลุดพ้นจากทุกสิ่ง เมื่อเขาเขียนเสร็จเขาก็เอาจดหมายพกติดตัวไว้ตลอดเผื่อว่ามีใครมาเจอร่างที่ไร้วิญญาณของเขาจะได้รู้ถึงสาเหตุการตาย ในเช้าวันรุงขึ้นขณะที่เลดลี่กำลังทำงานอยู่ก็มีสายโทรศัพท์ของวิลเลียมโทรเข้ามาเขาโทรมาเพื่อจะถามว่าเลดลี่จะฆ่าเขาตอนไหนพอเขาพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่ายังมีอะไรบางอย่างต้องทำและสิ่งที่วินเลียมจะทำก็คือเขาพิ่งได้ไอเดียงานเขียนเรื่องราวของเลดลี่นักฆ่าลับจ้างโดยเขาได้อธิบายถึงมือสังหารที่จะฆ่าเฉพาะคนที่อยากตาย เป็นเวลาเดียวกับที่เลดลี่เริ่มงานของเขาพอดีเขากดกิ่งที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งมีหญิงชลาเปิดประตูออกมาต้อนรับและบอกว่ากำลังรออยู่พอดีจากนั้นเลดลี่ก็จัดก,การยิงเธอจนเสียชีวิตและหลังจากที่จบงานเก่าก็ถึงเวลาเริ่มงานของวินเลียมเลดลี่เริ่มจากสะกดรอยตามดูชีวิตประจำวันของเขาซึ่งวินเลียมที่เห็นเลดลี่ก็โบกมือทักทายให้เขาทุกครั้งที่เจอกันไม่กี่วันหลังจากนั้นสำนักพิมพ์ก็ได้ติดต่อมาหาวินเลียมและบอกว่าพวกเขาสนใจง,งานเน ของวินเลียมที่เคยส่งมาให้และนัดให้มาสัมภาษณ์งานในวันพรุ่งนี้ด้วยความดีใจวินเลียมที่ไม่มีเพื่อนเขาวิ่งออกไปหาเลซี่ที่จอดรถด,ดักซุ่มดูเขาอยู่ข้างนอกและขอเลื่อนเวลาในการฆ่าให้เป็นวันอื่นแทนพเพราะเขากำลังจะได้สัมภาษณ์งานเลดลี่ตอบตกลงและบอกว่าถึงฉันจะไม่ลงมือในวันนี้แต่นายจะเปลี่ยนเรื่องการตายไม่ได้เพราะสัญญาได้ระบุไปแล้ว ในวันลุ่งขึ้นวินเลียมไปตามนัดและได้พบกับแอลลี่เลขาของเจ้าของสำนักพิมพ์ระหว่างที่รอหัวหน้าทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องความตายในบทความของวินเลียมที่ส่งมาแอลลี่ถามเขาว่าระหว่างให้ฉลามลุมกัดกับให้หมีตะปบอันไหนมีประสิทธิภาพในการตายมากกว่ากัน วิลเลียมตอบว่าถ้าเป็นเขาจะเลือกให้ฉลามกินเพราะมันน่าจะดีที่สุดและเขาก็ได้เล่าต่อว่าเขาเคยกระโดดเข้าไปในกรงสิงโตแต่พวกมันกําลังหลับอยู่เขาเลยนั่งรอพวกมันอยู่ในกรงเกือบ10นาทีและปีนกลับออกมาโดยที่ไม่มีใครให้ความสนใจเขาและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน10วิธีที่วิลเลียมเคยทําเพื่อจะฆ่าตัวตาย จากนั้นหัวหน้าของแอลลี่ก็ามาและเริ่มพูดคุยถึงการตีพิมพ์บทความของวินเลียมแต่เขาอยากจะเปลี่ยนจากเรื่องการฆ่าตัวตายให้เป็นการให้ข้อมูลเชิงหรือเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายมากกว่า ซึ่งวินเลียมตอบว่าเขาอาจจะมีเวลาไม่พอในการแก้ไขบทความเพราะอาทิตย์นี้เขาจะต้องตายแล้วหัวหน้าเลยส่งให้แอลลี่ไปเป็นบรรณาธิการให้กับวินเลียมเพื่อช่วยให้ทำบทความเสร็จทันเวลาแล้ววินเลียมก็ตอบตกลงเพราะนี่คงเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้หลายๆคนบนโลกได้รับฟังความคิดของเขา หลังจากที่แอลลี่จดบันทึกรายละเอียดในการพูดคุยทั้งหมดเธอก็ทำปากกาตกลงที่ผืนในตอนนั้นเองลูกกระสุนสไนเปอร์ก็ถูกยิงเข้ามาใส่หัวของวินเลียมแต่ทว่าเขาได้ก้มลงไปเก็บปากกาให้กับแอลลี่พอดีเลยทำให้กระสุนนั้นพลาดและเข้าที่หัวของเจ้านายแอลลี่แทน และลูกกระสุนนั้นก็เป็นฝีมือของเลดลี่ที่คิดจะจบงานให้เร็วที่สุดเลดลี่ไม่รอชา้าเขายิงใส่วินเลียมซ้ำอีกนัดทันทีแต่พนักง,งานเสิร์ฟอาหารก็เดินเข้ามาบาังเขาพอดีทําให้วินเลียมรอดมาได้และเขาก็ถูกแอลลี่ดึงมาแอบที่ใต้โต๊ะเมื่อทํางานพลาดเลดลี่ก็กลับมาที่บ้านด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายใจแต่ภรรยาของเขาก็ได้เข้ามาให้กําลังใจและบอกว่าเดี๋ยวคุณจะต้องจัดการได้แน่นอน ชายแก่หยิบชุดของเล่นที่เอาไว้ฝึกความนิ่งของมือมาทดสอบเพราะเขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นของเขาอาจจะทำให้ฝีมือในการยิงปืนลดลงและผลการทดสอบก็คือมือเขานิ่งจนไม่ติดขัดแม้แต่นิดเดียว กลับมาที่วินเลียมขณะที่เขากําลังเขียนบทความเกี่ยวกับเลดลี่อยู่เสียงกิ่งหน้าห้องของเขาก็ดังขึ้นทําให้วินเลียมคิดว่าอาจจะเป็นเลดลี่ที่มาฆ่าเขาแล้วก็ได้แต่เมื่อวินเลียมออกไปเปิดประตูก็พบว่าเป็นแอลลี่ที่มาหาเขาเพื่อเล่งเรื่องบทความให้เสร็จทันเวลาวินเลียมถามเธอว่าเธอรู้สึกอะไรบ้างไหมที่หัวหน้าของเธอตายซึ่งแอลลี่ก็ตอบว่าจริงๆแล้วมันก็ดีนะเพราะเธอได้เลื่อนขั้นมาแทนเขา ด้วยความที่วินเลียมไม่ค่อยจะมีคนคุยกับเขามากสักเท่าไหร่เขาจึงหลุดพูดออกมาว่าจริงๆแล้วคนที่ยิงหัวหน้าของคุณผมเป็นคนจ้างมาเองแต่เขายิงพลาดไปถูกหัวหน้าของคุณเขา้าแล้วผมก็กําลังจะตายในเร็วๆนี้ แต่เอลลี่คิดว่าวินเลียมจะรีบตายไปทำไมทั้งๆท,ที่เขามีโอกาสจะได้ตีพิมพ์หนังสือแล้วเธอเลยสั่งให้วินเลียมโทรไปรยกเลิกกับเลดลี่ซะเมื่อเขากดโทรออกเสียงโทรศัพท์ของเลสลี่ก็ดังมาจากในครัวเพราะว่าเลดลี่นั้นกำลังปีนเข้ามาในบ้านเพื่อจะฆ่าว,วินเลียมพอดี วิลเลียมเลยบอกกับเลรลี่ว่าเขาไม่ต้องการที่จะตายแล้วเพราะเขาจะได้เขียนหนังสือแต่เลรลี่ไม่ยอมให้วิลเลียมยกเลิกงานเขาง่ายๆเพราะนั่นหมายความว่าเดือนนี้เขาจะต้องถูกคัดออกเพราะงานของเขาไม่ถึงเป้าที่กำหนดเลสลี่เลยยกปืนขึ้นมาและยิงใส่วิลเลียมทันทีแต่วิลเลียมก็สามารถหลบได้และพาแอลลี่วิ่งหนีไปด้วยกัน ทั้งคู่วิ่งออกไปข้างนอกและเข้าไปในซอยแคบๆที่มีตำรวจจราจรยืนอยู่แอลลี่บอกให้วินเลียมขโมยมอเตอร์ไซค์ของตำรวจและขับไปตามทางที่เธอบอกส่วนเลนลี่ที่กำลังไล่ตามมาเขาชักปืนขึ้นและยิงใส่ทั้งคู่แต่กระสุนนั่นก็พลาดอีกครั้งและเข้าที่ตำรวจจราจรแทนทำให้วินเลียมและแอลลี่สามารถรอดไปได้ในตอนที่เลนลี่กำลังจัดการกับศพของตำรวจก็มีชายปริศนาสองคนปรากฏตัวขึ้นและใช้ถุงมาคุมหัวของเขา เลสลี่ถูกพาตัวมาที่สมาพันธ์นักฆ่าและถูกประทานที่เป็นเพื่อนของเขาต่อว่าเรื่องที่ทํางานพลาดและฆ่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องไปถึง3คนเพื่อนของเขาไม่อยากที่จะไล่เลดลี่ออกเลยขอให้เลสลี่ยอมกเกษียณตัวเองซะและยอมรับนาฬิกาทองคําที่มีมูลค่ามหาศาลไปแต่ด้วยศักดิ์ศรีนักฆ่าที่เขาทำมากว่า30ปีทำให้เลดลี่เลือกที่จะปฏิเสธและเขาก็ลุกข,ขึ้นเดินออกไป เพื่อนของเขาเลยสั่งให้ไอแวนมือฆ่าอันดับหนึ่งของสมาพันธ์ตามไปจัดการกับเลดลี่เพื่อสั่งสอนเขาซะขณะเดียวกันวิลเลียมและแอลลี่ก็ขับรถหนีมาถึงที่บ้านหลังหนึ่งในเขตชานเมืองที่นี่เป็นบ้านของพ่อและแม่ของแอลลี่ทั้งคู่นั่งจิบไวน์และพูดคุยกันวิลเลียมถามเธอว่าแล้วพ่อกับแม่ของเธอไปไหน แอลลี่ตอบพ่อกับแม่ของเธอตายในอุบัติเหตุรถชนส่วนตัวเธอที่ติดอยู่ในรถก็ตายเหมือนกันและเธอก็หยุดหายใจไปเกือบสิบวินาทีวิลเลียมดูตื่นเต้นและถามเธอต่อว่าแล้วการตายมันรู้สึกยังไงแอลลี่ตอบว่ามันแค่ว่างเปล่าไม่รู้สึกถึงอะไรเลย วิลเลียมได้เล่าเรื่องของตัวเองให้เธอฟังว่าพ่อและแม่ของเขาก็ตายแล้วเหมือนกันในตอนที่เขายังเป็นเด็กพ่อกับแม่ของเขาไปซื้อไอติมและกำลังเดินกลับบ้านส่วนตัวเขาเดินกินไอติมตามอยู่ข้างหลัง ในตอนที่พ่อและแม่ของเขาไม่ทันระวังเปลี่ยนโนที่แขวนอยู่บนสลิงของบริษัทรับย้ายบ้านก็หลุดและตกลงมาทับพวกเขาแม่ของวิลเลียมเสียชีวิตทันทีส่วนพ่อของเขายังไม่ตายและพยายามจะพูดบางอย่างกับวิลเลียมแต่เมื่อพ่อกําลังจะอ้าปากพูดพ่อของเขาก็เสียชีวิตลง และคำพูดของพ่อที่ไม่ได้พูดออกมาในวันนั้นมันก็ติดอยู่ในใจของวินเลียมมาตลอดเขาอยากจะรู้ว่าถ้าเขาตายไปเขาจะได้ยินคําพูดของพ่อไหมหรือชีวิตของเขายังเหลือใครสักคนที่ยังรักและแคร์เขาบ้างหรือเปล่าหลังพูดจบเอลลี่ก็วิ่งเข้าไปในครัวพร้อมกับหยิบมีดมาสองเล่มเธอชวนให้วินเลียมฆ่าตัวตายไปพร้อมๆกันเพราะยังไงชีวิตก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกันแล้วทั้งคู่เธอเริ่มนับถอยหลังส2 1สองหนึ่ง และทั้งคู่ก็ทิ้งมีดลงบนพื้นพร้อมกับเข้ามากอดและจูบกันเหมือนว่าพวกเขาจะเจอในสิ่งที่เติมเต็มกันเข้าให้แล้ว ในวันรุ่งขึ้นแอลลี่ถามวินเลียมว่าทำไมเขาไม่เลือกให้เลดลี่ฆ่าเขาด้วยวิธีอื่นและเธอยังได้แนะนำวิธีแปลกๆเช่นให้เอา,มาแมลงมีพิษมาต่อยเขาจนตายหรือแช่เขาในน้ำกรดให้ละลายไปเลยวินเลียมหัวเราะและบอกว่าผมไม่เคยเจอใครที่เหมือนกับคุณมาก่อนแอลลี่ตอบว่าเห็นไหมว่าถ้าคุณตายคุณก็จะพลาดอะไรหลายๆอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาในชีวิตส่วนเลดลี่ วันนี้ภรรยาของเขาจะต้องไปแข่งขันการเย็บปักลายหมอนซึ่งเป็นงานเย็บปักถักร้อยตามสไตล์ของคนแก่ เมื่อเธอออกไปได้ไม่นานไอแวนก็ปรากฏตัวขึ้นโดยเลลี่ที่ไม่รู้ตัวว่าเขากําลังจะโดนสั่งเก็บเลสลี่กําลังนั่งหาข้อมูลของแอลลี่เพื่อจะตามไปฆ่าวิลเลียมให้สําเร็จและกอบกู้ชื่อเสียงของตัวเองให้กลับมาให้ได้และเมื่อเขาเจอบ้านพ่อและแม่ของเธอเขาก็เดินไปหานกสองตัวสุดที่หลักที่เขาเลี้ยงเอาไว้เพื่อบอกกับมันว่าเขาจะรีบกลับมาหาพวกมัน หลังจากที่เลสลี่ออกไปข้างนอกไอแวนก็งัดเข้ามาในบ้านของเขาและเริ่มแผนการสะกดรอยตามไล่ฆ่าเลดลี่กลับมาที่วินเลียมหลังจากที่เขามีความหลักมุมมองในการมองโลกของเขาก็เปลี่ยนไปทั้งคู่พากันเดินสำรวจไปที่ต่างๆเพื่อชมวิวบริเวณบ้านของแอลลี่ และเมื่อผู้เขากลับมาที่บ้านก็พบกับเลดลี่ที่นั่งรอวิลเลียมอยู่ที่นั่นวิลเลียมที่ไม่อยากจะตายแล้วเขาได้ขอร้องให้เลดลี่ช่วยไว้ชีวิตเขาด้วยแต่เลดลี่ไม่สนใจพร้อมกับชักปืนขึ้นเตรียมที่จะเหนี่ยวไกวินาทีนั้นเองภรรยาของเลดลี่ก็โทรมาและถึงแม้ว่าเขาจะกดสายทิ้งไปเธอก็ยังจะโทรมาใหม่อีกรอบเลดลี่เลยคิดว่ามันอาจจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นก็ได้เขาเลยขอเวลารับสายสักครู่และมันก็มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นจริงๆ ภรรยาของเขาบอกว่าเมื่อเธอถึงบ้านก็มีใครก็ไม่รู้มาค้นจนเละไปหมดและมันกฆ่านกของเลดลี่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ด้วยเลดลี่พูดด้วยความแขนว่าเขาจะตามหาคนที่ทำมันให้เจอ หลังจากวางสายเขาก็กำลังจะยิงวิลเลียมอีกครั้งทัในใดนั้นประตูบ้านก็ถูกเปิดและไอแวนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับใช้ปืนยิงใส่เลนลี่จนเขาล่วงลงไปนอนกับพื้นไอแวนหยิบปืนของเลนลี่และส่งให้กับวิลเลียมพร้อมกับสั่งให้เขายิงตัวเองถึ้งซะจะได้จบไปตามสัญญาพร้อมกับเล็งปืนไปที่แอลลี่เพื่อบังคับให้วิลเลียมยอมทำตาม ก่อนที่วิลเลียมจะเอาปืนกอกปากตัวเองเขาก็หันไปบอกกับแอลลีว่าแค่นี้มันก็คุมแล้วหลังจากที่เขาเจอเธอเขาก็ไม่คิดเรื่องจะฆ่าตัวตายอีกเลย และท่านใดนั้นเรดลีย์ก็ลุกขึ้นและใช้มีดแทงไอแวนจากทางด้านหลังพร้อมกับใช้ที่ทับกระดาษทุบไอแวนจนเสียชีวิตและที่เรดลีย์รอดมาได้นั้นก็เป็นพาะกระสุนของไอแวนยิงเฉี่ยวที่ใบหูของเขาเรดลีย์เลยจะใช้ปืนฆ่าวินเลียมเพื่อให้เรื่องทั้งหมดจบลงแต่แอลลี่ไม่ยอมเธอดึงปืนจากมือของวินเลียมและยิงขู่เรดลีย์เพื่อให้เขาหยุดจากนั้นวินเลียมก็ต่อรองว่าเขาจะให้เงินเพิ่มกับเรดลีย์ถ้ายอมปล่อยเขาไป ต่เลดลี่นั้นเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาต้องการที่จะทำยอดใหถึงเป้าและได้เป็นนักฆ่าต่อไปวิลเลียมเลยรู้ว่าถึงยังไงเขาก็จะไม่รอดอยู่ดีเขาเลยขอให้เลดลี่ไว้ชีวิตแอลลี่ด้วยและกล่าวขอบคุณเลดลี่ที่เขามาทักในวันที่เขากำลังจะก,กระโดดสะพานเพราะตอนนั้นในชีวิตของเขาไม่เหลือใครเลยสักคนหลังพูดจบเลดลี่ก็เตรียมที่จะเหนี่ยวไก ทันใดนั้นแอลลี่ก็นึกอะไรออกถ้าสัญญาจา้างค่าเหลืออีกหนึ่งงานที่จะทำให้เลสลี่ได้ทำงานต่อเธอก็ขอให้วินเลียมจ้างให้เลสลี่ฆ่าไอแวนที่นอนเป็นศพอยู่ตรงนี้อีกงานและยอมยกเลิกงานที่สั่งให้ฆ่าวินเลียมทิง้งซะและแบบนี้ก็หมายความว่าเลสลี่จะได้รับงานสุดท้ายพอดีส่วนวินเลียมเขาก็จะรอดชีวิตและได้อยู่กับแอลลี่ต่อ เมื่อทั้ง3ตกลงกันได้วิลเลียมก็ใช้จดหมายลาตายที่พกติดตัวไว้ตลอดร่างเอกสารการจ้างค่าไอแวนขึ้นเป็นเงินอีก2,000ยูโรพวกเขาช่วยกันเอาศพของไอแวนไปทิ้งลงแม่น้ำและก่อนที่จะแยกจากกันเลดี่ถามวินเลียมว่าเขาจะเอายังไงต่อกับชีวิตวินเลียมตอบว่าตอนนี้เขามีไอเดียเขียนหนังสือใหม่แล้วและมีตัวละครหลักเป็นเลดี่ อย่างนั้นเลลี่ก็ได้จับมือกับวินเลียมและบอกว่านายเป็นคนดีและฉันดีใจที่ไม่ต้องฆ่านายและพวกเขาก็แยกจากกันตรงนั้นเลลี่กลับมาที่บ้านและเจอภรรยาเขาอยู่ที่นั่นเธออวดให้เลลี่ฟังว่าเธอชนะการแข่งขันเย็บปักหมอนได้ที่หนึ่งของภูมิภาคเลลี่ยิ้มและร่วมดีใจกับเธอที่ประสบความสำเร็จ ในคืนนั้นขณะที่พวกเขากำลังกินอาหารค่ากันอยู่เสียงกิ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้นเมื่อภรรยาของเลดลี่ไปเปิดประตูก็เป็นหัวหน้าสมาพันธ์นักฆ่าเพื่อนของเลดลี่ที่เดินทางมาหาเขาเพื่อนของเขาพยายามหยัดเหยียดให้เลดลี่รับนาฬิกาและยอมกเกษียณตัวเองไปแต่เลสลี่ไม่รับพร้อมกับเอาเอกสารชุดใหม่ที่วินเลียมจ้างให้เขาฆ่าไอแวนขึ้นมาและเขาก็ทำมันสำเร็จแล้วด้วยดังนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องออกจากงานนักฆ่า แต่เพื่อนของเขาไม่รับเอกสารที่เป็นเศษกระดาษและบังคับให้เลลี่ยอมกเกษียณไปซะเมื่อคุยกันไม่เข้าใจทั้งคู่เลยชักปืนมาเลงใส่กันจากใต้โต๊ะและเตรียมที่จะยิง ทันใดนั้นภรรยาของเลดลีที่ไม่รู้เรื่องก็ถือหมอนเดินเข้ามาพร้อมกับโชว์หมอนที่เธอได้อันดับหนึ่งให้กับหัวหน้าสมาพันธ์ดูจากนั้นเธอก็เดินไปหยิบนาฬิกาและบอกว่าเลสลี่เหมาะกับของขวัญชิ้นนี้เธอจะเอามันไปประดับที่บนเตาผิงจากนั้นเธอและเลดลี่จะเดินทางไปเที่ยวรอบโลกด้วยกัน และนั่นก็ถือว่าเลดรี่ได้รับนาฬิกาและยอมกเกษียณอายุแล้วหัวหน้าสมาพันธ์จึงขอตัวกลับเขาเอาปืนหลบไว้ที่ด้านหลังเพื่อไม่ให้ภรรยาของเลดลี่เห็นและเดินจากไปอย่างสงบหลังจากที่หัวหน้าสมาพันธ์กลับออกไปภรรยาของเลดลี่ก็บอกว่างานนี้นั้นมันไม่ใช่ทุกอย่างสําหรับคุณถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ใช้ชีวิตพร้อมกับดึงมีดที่ซ่อนเอาไว้ออกมาและบอกว่าฉันดีใจที่ไม่ต้องฆ่าเพื่อนของคุณ กลับมาที่วินเลียมและแอลลีขณะที่พวกเขากำลังเดินควงแขนกันอยู่ในเมืองและพูดคุยกันเรื่องข้อดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีเด็กชายผิวสีทำลูกบอลกระเด็นออกมากลางถนนเด็กคนนั้นรีบวิ่งออกไปเก็บมันโดยที่ไม่ทันระวังและรถแวนที่ขับมาด้วยความเร็วก็ตรงเข้ามาชนเขาโชคดีที่วินเลียมวิ่งเข้ามาผักเด็กคนนั้นออกได้ทันและช่วยชีวิตเอาไว้ได้แต่วินเลียมก็ถูกชนอย่างแรงจนเขานอนนิ่งอยู่กลางถนน เอลลี่รีวิ่งมาหาเขาและร้องไห้เหมือนกับที่วินเลียมเคยต้องการในตอนที่เขาจะจ้างให้เลลี่ทําในตอนแรกแต่ครั้งนี้เขายังไม่ตายและรถพยาบาลก็มาถึงที่เกิดเหตุและสามารถช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือวินเลียมคือชายผู้ที่ไม่เคยได้พบความสุขเขาเสียพ่อและแม่ไปจากอุบัติเหตุจากนั้นมาเขาก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวและไม่เห็นคุณค่าของชีวิตเขาเลยคิดที่จะจบมันจนเมื่อเขาได้พบกับแอลลี่หญิงสาวผู้มอบความรักให้แก่เขาและทําให้วิลเลียมเปลี่ยนมุมมองในชีวิตเขาจึงได้รู้ถึงคุณค่าในการใช้ชีวิตมากขึ้นส่วนเลดลี่ชายผู้ยึดติดกับหน้าที่และสัก์สีเขาทำงานหนักฆ่ามากกว่า30ปีโดยที่ไม่คิดจะหยุดพัก จนในวันที่เขาแก่ลงเขาก็ยังฝืนที่จะทํามันแต่ยิ่งเขาฝืนเท่าไหร่ก็ยิ่งทําให้เขาต้องเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้นจนเมื่อภรรยาของเขาสามารถทําให้เขาหยุดพักได้ก็ทําให้เลสลี่ได้มีเวลาถามตัวเองว่าชีวิตที่เหลือของเขานั้นจะใช้มั่นทําอะไรต่อจากนี้ผมหวังว่าหนังเรื่องนี้คงจะให้ข้อคิดกับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ IMDB อยู่ที่6.2คะแนนส่วนเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่48%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ